สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็มาทำ อะไหล่ให้ลูกค้านะครับตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยง ยืดน่าจะเจ็ดมิลนะครับ อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับผม เพราะว่าถ้าเก้าเนี่ยน่าจะติดเยอะครับ อาร์ เอ็กซ์ แซด อันนี้น่าจะประมาณเจ็ดนะครับนี่ครับ เจ็ด อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับผมแต่ว่าเกียร์ช่วงหลังมันติดนะครับลูกค้าก็ส่งเกียร์มาให้กลึงด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังกลึงเกียร์อยู่ครับนี่ครับ ก็กลึงยกราวเลยนะครับไม่ต้องถอดได้เสียเวลาครับ งานด่วนครับผม อันนี้ก็กลึงออกมิลครึ่งครับลูกค้าให้กลึงออกมิลครึ่ง นี่ครับ ซัดยาวๆได้เลย อ่านี่ครับ สำหรับคนที่ว่าจะกลึงเกียร์แต่ไม่รู้จะกลึงยังไง นะครับก็นี่ใช้กระดาษแผ่นเดียวใช้ได้เลยจบเลยนะครับ กระดาษยัดเข้าไปในราวเกียร์นะครับนี่ครับ แล้วก็ออกครับผม ขัดติ่งไว้ช่วงนี้กับช่วงนี้นะครับนี่อย่าให้มันเลื่อนได้ถ้าเลื่อนได้หมุนตามนะครับ อันนี้กลึงเสร็จแล้วครับก็ เอาออกนะครับ มาลองหมุนดูกัน ปึ๊บนี่ครับไม่ติดแล้วนะครับผม นี่ครับก้านก็พ้นแล้วเห็นไหมครับกลึงออกไปนะครับมิลครึ่ง นะครับห่างเลยนะครับ นี่ห่างเลยไม่มีติดไม่มีเฉี่ยวไม่มีเกี่ยวไม่มีชน นะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับ ไม่พังแล้วนะครับชุดนี้ก็เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับผมลูกค้าส่งมาแค่เกียร์กับข้อนะครับ แข้งหาที่ร้านวัดไปให้นะครับผมอันนี้ก็พร้อมส่งกลับแล้วนะครับประเก็นด้วยหนึ่งแผ่นนะครับลูกค้าเมืองกาญนะครับวันนี้ก็ส่งให้เลยขอบคุณครับสวัสดีครับ